สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้มีตัวอย่างหนังใหม่มาอีกแล้วฮะ Never let go เปิดฉากแรกมาตัวอย่างก็จะให้เราเห็นครอบครัวครอบครัวหนึ่ง ซึ่งสมาชิกในครอบครัวก็จะมีแม่และลูกชายสองคน ทุกอย่างก็ดูปกติธรรมดานะฮะจนกระทั่งตัวอย่างได้ตัดไปที่ลูกชาย และเขาได้พูดได้เล่านิทานที่แม่เขาเคยเล่าให้ฟังอะไรของกูวะ
ถูกแล้วถูกแล้ว
ประมาณว่าเอาไว้ให้ย้ำเตือนตัวเองนะฮะว่าตราบใดที่เรายังผูกติดอยู่กับตัวบ้าน ไม่มีอะไรมาทำร้ายพวกเขาได้ฮะเป็นหนังอีกเรื่องที่มีพล็อตแปลกแหวกแนวอีกแล้วครับ จะเป็นยังไงถ้าเราปล่อยเชือกไม่ได้ แต่ความน่าสนใจจริงๆของหนังไม่ได้อยู่ที่เชือกหรอกครับ ตัวอย่างเปิดเผยให้เราเห็นว่าคนเป็นแม่เนี่ยได้บอกลูกชายทั้งสองคนว่า ข้างนอกเนี่ยมันล่มสลายไปหมดแล้ว โลกมันพังไปหมดแล้ว ข้างนอกมีแต่ปีศาจมีแต่อันตราย มีแต่สิ่งที่เอ่อคุณแม่ให้คำอธิบายไม่ได้กับลูกๆ อย่างแน่ชัด และแน่นอนฮะ ลูกๆต้องมีความสงสัย มีความเคลิบ มีความเคลือบแคลงใจ ลิ้นกูจะพันทุกคลิปเลยเลย มันยิ่งทำให้นาง มึงยังไม่หยุดด้วย มันยิ่งทำให้หนังเรื่องนี้น่าสนใจขึ้นไปอีก มันน่าสนใจตรงที่ว่าตกลงคุณแม่โกหก หรือว่าทุกอย่างที่คุณแม่พูดเป็นเรื่องจริงกันแน่ ข้างนอกมีตัวอะไรจริง ๆ หรือเปล่า ก็ไม่รู้ หรือว่าหลอนไปเอง ยิ่งทำให้คนดูอย่างเรา ยิ่งอยากรู้ ยิ่งอยากสงสัยว่าหนังมันจะเป็นยังไงกันแน่ พอเห็นชื่อผู้กำกับ โอ้โห ยิ่งอยากดูเข้าไปอีก ตัวอย่างเปิดให้เราเห็นว่าพวกเขาสามคนเนี่ยอยู่ในกระท่อมกลางป่าที่แสนจะห่างไกลความเจริญ และดูเหมือนว่าทุกอย่างจะล่มสลายไปหมดแล้วจริง ๆ ดูจะไม่มีสิ่งมีชีวิตเหลือรอดอะไรเลย ตัวอย่างก็จะเผยให้เราเห็นอีกว่า คุณแม่เนี่ยได้บอกว่าพวกมันพยายามโกหกลูก พยายามหลอกให้ลูกสงสัยในตัวแม่ พวกมันที่คุณแม่หมายถึงน่าจะเป็นตัวพวกนี้ฮะ ร่างกายน่าจะเป็นคนนะ แต่มีเกล็ดๆด้วย มีคนมีเกล็ด แต่ดูแล้วน่าจะไม่ได้มีรูปแบบเดียวอย่างแน่นอน น่าจะมีสัตว์ประหลาดหลายตัว ตัวคุณแม่เองก็ย้ำนักย้ำหนาว่าเชือกคือทางรอดเดียว แต่ตัวอย่างหนังก็ยังไม่บอกว่าทำไมต้องจับเชือก ฮะทำไม กูก็อยากรู้
ทำไมต้องจับไอ้สัสเอ้ย
อันนี้ส่วนตัวละ ใจเย็นๆ และไปรอดูกันในโรงภาพยนตร์นะครับ พูดถึงเรื่องเชือกเนี่ยสำหรับผมแล้ว มันไม่ได้ใหม่สำหรับผมหรอกนะ ย้อนกลับไปเมื่อหลายสิบปีเลยแหละ ตอนผมอยู่ป หกอ่ะ เคยไปเข้าค่ายลูกเสือที่สัตหีบอะนะ แล้วมันมีค่ายตอนกลางคืนน่ะที่เราต้องแบบว่าเข้าฐานน่ะเอ่อไปเป็นหมู่ไปเป็นกลุ่มกลุ่มอย่างเงี้ยเขาเรียกอะไรอ่ะเออไปเป็นกลุ่มเหมือนแล้วจำไม่ได้แล้วประมาณนั้นแหละ แล้วทีนี้มันมืดมากเลยทุกคน แล้วสิ่งที่ทหารน่ะผู้พี่ทหารให้เขาทำอ่ะให้เด็กอย่างเราทำนะเว้ยให้เราทำอะไรรู้ป่ะให้เราจับเชือกฮะ จับเชือก ใช่ฮะทุกคนจับเชือก จับเชือกในความมืดฮะ แล้วก็คลำคลำคลำไปคลำไป แล้วเขาบอกว่าห้ามปล่อยเชือกฮะ ตามเชือกนั้นไป ยังดีหน่อย ที่เขายังปักธูปไว้ให้ตามทางนะฮะอ่าฮะ ปักธูปนำทาง ใช่ครับทุกคนธูปที่เป็นดอกๆอะฮะ ปักปักปักเรียงไปเรื่อยๆ ตามตีนเขานะฮะ เท่าที่ผมจำได้นะ ประเด็นคือ ไอ้เชี่ยเอ้ย ความน่ากลัวตรงนั้นน่ะ ผมแม่ง แต่หาเชือกไม่เจอ <laughs> ผมเป็นคนแบบขี้ดื้อมั้ง ไม่รู้สิหันไปคุยกับเพื่อนหรืออะไรสักอย่างเนี่ยแหละแล้วอยู่แบบเพื่อนแม่งเดินไปเว้ย เพื่อนแม่งเดินไปหมดเลยอะแล้วแบบเอ้าชิบหายหาเชือกไม่เจอแล้วผมก็ยืนหมุนหมุนอยู่ตรงนั้นสักพักหนึ่งประมาณเอ่อ ประมาณ เกือบจะสิบนาทีได้อะแล้วมีอีกหมู่หนึ่งอีกกลุ่มหนึ่งเดินมาเจอผม แล้วบอกเฮ้ย มายืนทำอะไรตรงนี้คนเดียววะ ในใจผมแม่งคิดเลยว่าโอ้โหเชี่ย เหมือนโดนทุกอย่างเออเขาเรียกอะไร เหมือนผมมองไม่เห็นอะไรเลยทุกคนไม่เห็นแม้กระทั่งธูปไม่เห็นอะไรเลยมันมืดแบบมืดไปเลยอะ ทั้งทั้งที่แบบว่าหันมาหาเพื่อนแบบแวบเดียวนะ เออแล้วเพื่อนแม่งหายไปหมดแล้วอะ คือผมเวอร์มากเป็นอะไรที่แบบตึงตาตึงใจผมมากยันทุกวันเนี้ย แล้วก็ไม่เคยเล่าเรื่องนี้ให้ใครฟังด้วยนะ เหมือนผมหายไปอยู่อีกโลกหนึ่งแวบหนึ่งอะอยู่อีกมิติหนึ่งอะทุกคนแบบหายไปไหนหมดวะแต่มันมืดมากฮะ แม้กระทั่งแสงจันทร์ที่คืนนั้นจำได้ว่ามันมีแสงจันทร์นะแต่มันแบบ แต่เป็นแบบแสงจันทร์ที่แบบแทบจะมองไม่เห็นอะไรเลยฮะมันมืดมากมันเป็นป่าทึบด้วยแหละประเด็นคือผมไม่ได้กลัวความมืดขนาดนั้นหรอกฮะแต่ผมกลับได้ยินเสียงผู้หญิงฮะ บอกว่า ทางนี้ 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 คือกระซิบอยู่ข้างหูฮะด้านขวา แล้วแบบว่า คือแบบ ในช่วงสิบนาทีนั้นน่ะคือแบบ มันเป็นอะไรที่แบบ ผมไม่รู้จะอธิบายยังไงว่าผมได้ยินเสียงใครเรียกนะฮะ เรียกทางนี้ทางนี้ผม ผมไม่เคยเล่าให้เพื่อนฟังและไม่เคยบอกใครด้วยนะฮะกลัวว่าเขาจะหาว่าผมบ้านะฮะแต่เรื่องหลอนๆกับผมนั้นมีเยอะทั้งๆที่เป็นคนที่ไม่ค่อยเชื่อและไม่เชื่อด้วยซ้ำแหละเรื่องพวกนี้นะฮะบางทีไม่เจอกับตัวเราก็ไม่รู้เนาะ ประเด็นคือโคตรน่ากลัวเลยตอนนั้นแหละเชี่ยทำได้ไงไม่รู้ว่าตอนทุกวันนี้เขายังทำกันอยู่ไหมนะยังมีอยู่ไหมนะคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะว่าที่ค่ายสัตหีบนั่นน่ะที่เขาพาเด็กไปเข้าค่ายลูกเสือที่ไปกระโดดหอกระโดดน้ำกระโดดร่มเอ้ยไม่มีกระโดดร่มนั่นแหละเขายังทำอะไรกันแบบนี้อยู่ไหมคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะฮะโคตรคิดถึงเลยเห็นหนังเรื่องนี้แล้วแบบว่าคิดถึงจังหวะนั้นเลยฮะ แม่งน่ากลัวจริงแล้วทุกวันนี้ผมก็ยังไม่รู้ว่าไอ้เสียงผู้หญิงที่เรียกผมนั้นน่ะ ใครวะหรือว่าผมหลอนเองหรือว่าหูแว่ว แต่ก็แว่วอยู่ สามสี่ ทีแล้วอัตราความหลอนในตัวที่ผมวัดได้ก็น่าจะมีแค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะไม่ได้ตั้งตัวไม่ได้คิดว่าต้องมาเจออะไรแบบนี้ด้วย โคตรหลอนนะตอนนั้น คือแบบว่าเพื่อนๆสนุกกันในวันเข้าค่ายใช่ไหมในคืนรอบกองไฟอะไรเงี้ยกูนี่นั่งซึมเลย <laughs> นั่งซึมอยู่สามวันสองคืน ซึมเลย ไม่เล่าให้ใครฟังด้วย เพื่อนนึกว่าคิดถึงบ้านแต่ตัดภาพมาที่ในหัวกูคิดนี่คือ เสียงใครวะเสียงใครวะใครเรียกกูวะไอ้เหี้ย <laughs> พักเรื่องหลอนๆของผมมาพูดถึงหนังก่อนนะ เอาไว้ว่างๆผมจะมาเล่าเรื่องหลอนๆของผมให้ฟังแล้วกันนะ ยังเหลือเยอะเลย ส่วนตัวหนังจะมีกำหนดฉายเร็วๆนี้นะฮะ ยังไงก็คอยติดตามกันด้วยนะครับ หนังที่มีข้อจำกัดอะไรแบบนี้ มันเป็นอะไรที่น่าดูอยู่แล้วฮะ จะเป็นยังไงถ้าเราต้องปล่อยเชือก ปล่อยเชือกแล้วเราจะเจออะไร หนังแนวๆนี้ออกมากี่ครั้งมันก็ขายได้ครับ เราเคยดูอะไรกันมาแล้วบ้าง อะไรนะ
Bird Box
ห้ามมอง มองปุ๊บตาย ไม่ตายก็หลอนอะไรนะ แล้วก็อะไรนะ ล่าสุดนี้ที่กำลังจะฉาย A Quiet Place Day One ห้ามส่งเสียง ห้ามร้อง ห้ามไม่งั้นตาย ตัวหนังได้นักแสดงนำ Halle Berry จากผู้ชนะรางวัลออสการ์ดีกรีระดับออสการ์มาแสดงนำด้วยนะฮะ ตัวหนังจะออกแนว horror สยองขวัญวันโลกแตกยังไงก็ไม่รู้ อารมณ์ประมาณนั้นนะฮะ ไม่รู้ว่าอะไรจริงอะไรหลอก ไม่รู้ว่าจะหลอกคนดูด้วยไหม แต่จากที่เห็นในตัวอย่างแล้ว ก็น่าจะสับขาหลอกคนดูสนุกเลยละ สนุกขละ หรือว่าหนังจะเล่าออกมาแบบตรงๆ ตรงๆ มันก็ดูธรรมดาเกินไปนะ ผมว่าเป็นหนังอีกเรื่องที่สาย horror สยองขวัญไม่ควรพลาดด้วยประการทั้งปวงฮะ ระดับความน่าดูของผมอยู่ที่ เจ็ดจุดห้า แอบหลอนนิดนึง แล้วทุกคนมีความคิดเห็นยังไง เกี่ยวกับหนังเรื่องนี้ก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ น่าดูไหม ไม่น่าดู หรือว่าแบบโคตรเบื่อเลยพล็อตอะไรแบบนี้ ก็เมนต์บอกกันได้นะครับ ยังไงมาถึงตอนนี้แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ และคลิปนี้สนับสนุนโดยรัชตะ ยังไงไปติดตามแฟนเพจด้วยนะครับ
มีเสื้อแจกด้วยนะทำเล่น
และสุดท้ายนี้แล้ว สุดท้ายแกและสุดท้ายนี้ก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับ ที่ติดตามกันมาถึงตอนนี้ ขอบคุณที่กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมนะครับ ยังไงผมก็จะมีคลิปมาอัปเดตเรื่อยๆนะฮะ ช่วงนี้เอ่อจะพยายามทำคลิปนะฮะ จะพยายามทำตัวให้ขยันที่สุดนะครับทุกคน ยังไงก็ขอบคุณนะครับ ติดตามกันไว้นะ ปุ่มข้างล่างติดตามได้นะครับผม กดทีเดียวพอเด้อ ไม่ต้องกดสองที ยังไงวันนี้แล้วผมต้องขอตัวแล้วมาไปก่อนเยอะแล้ว อยากให้ผมมารีวิวหนังเรื่องอะไร พูดถึงเรื่องอะไร ก็คอมเมนต์บอกกันได้นะฮะ ส่วนผู้ชมที่ดูคลิปมาถึงตอนนี้ คุณเก่งมากฮะ คุณเป็นคนเก่งมากฮะ คุณไม่รู้ตัวหรอก คุณมีความอดทนฟังผมจนจบได้นี่คุณเก่งมากเลยฮะ ยกนิ้วให้เลย ทุกคนเก่งมากครับ ยังไงขอบคุณทุกคนนะ ไปจริงๆแล้ว ไปแล้ว ไม่พูดแล้ว ปิดคลิปได้แล้ว ไปแล้ว เลื่อนเลื่อนไปดูคลิปข้างล่างนู่นน่ะ ยังไม่ได้ดูเลยยังไงผมก็ขอบคุณทุกคนจริงๆนะฮะ ขอบคุณนะครับ วันนี้สวัสดีครับ